เดโช ป.บริรักษ์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามวยไม่ได้มีดีแค่บู๊อย่างเดียว ก่อนไฟต์รีแมตช์เดโชเคยได้พูดเอาไว้ว่า ผมหวังลึกๆว่าผมจะใช้อาวุธของผมที่ซ้อมมาน็อกพี่เขาและคว้าโบนัสกลับบ้านให้ได้ครับ ก็ฝากถึงพี่สุริยันเล็กครับ เรามาต่อยกันให้สนุกให้มันกว่าไฟต์ที่แล้วดีกว่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันดันตรงข้ามกับที่เคยบอกไว้ สไตล์ของเดโชในไฟต์นี้ต่างจากเดิม ใช้สมองมากกว่าพละกำลัง เน้นฟุตเวิร์กดักจังหวะและหลบหมัดไม่บวกแลกหมัดเหมือนภาคแรก แต่ก็เข้าใจได้เพราะสุริยันเล็กคือหนึ่งในมวยหมัดหนักระดับท็อปของรุ่นที่พลิกไฟต์ได้ทุกเมื่อเดโชจึงเลือกแก้เกมมากกว่าบู๊แลกตาย จริงอยู่ที่ว่าแฟนมวยบางส่วนอาจจะรู้สึกขาดความเดือดแต่ในอีกมุมนี่คือเสน่ห์ของมวยอาชีพ การปรับเกมให้ชนะคือศิลปะอย่างหนึ่ง ส่วนอนาคตใน ONE ต้องรอดูกันว่าทีมงานจะประทับใจกับสไตล์แบบนี้หรือเปล่า เพราะอย่างน้อยๆเดโชก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่มวยหนีแต่เป็นมวยฉลาดที่เลือกสู้ให้รอดและมีชั้นเชิง ส่วนแฟนๆทีมสุริยันเล็กก็อย่าเพิ่งหัวร้อนไปนะครับเพราะต่อให้แพ้แต่หมัดพี่แกก็ยังโหดเหมือนเดิมนั่นแหละครับ